สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มา เอาใจจอมขมังเวททั้งหลายกับสุดยอดไม้หายากต้นหนึ่งนะคะ ไม้ในตำนานเลย เป็นไม้ที่ขึ้นเฉพาะป่าดงดิบเท่านั้น ยากนักที่ใครจะหาเจอและที่สำคัญ เจอแบบต้นเป็นๆที่สามารถเอาไปปลูกได้อะน่าจะยังไม่มีใคร ทำเลยนะคะ ในตลาดเพราะว่ามันยากเหลือเกิน ยากเหลือเกินที่จะเอามาทั้งยังมีชีวิตอยู่ให้เอามาปลูกกัน ไม้ต้นนี้ก็คือ เครือสาวหลงค่ะ เครือสาวหลงหรือเส้นผมนางไม้ ก็คือที่เป็นเส้นเหมือนเส้นผมคนเลยนะคะ สีดำๆ ที่ขึ้นอยู่กับไม้ต้นนี้ ต้นนี้คือต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นก้อมขมนะคะ มีขึ้นเองในป่าดงดิบ เครือสาวหลงก็อย่างที่เราทราบกันแล้วว่ามีอยู่2ชนิด คือชนิดสีขาวกับชนิดสีดำ ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันเราจะเจอ เอ้ย ไม่ขอโทษนะคะ ชนิดสีขาว ชนิดสีดำกับชนิดสีน้ำตาล ส่วนใหญ่ที่เราเจอกัน จะเป็นชนิดสีน้ำตาลนะคะ แต่เครือสาวหลงต้นนี้เป็นเครือสาวหลงชนิดสีดำค่ะ ซึ่งถือว่าหาได้ยากมาก ที่ว่าหายากแล้วนะคะ ยังไม่เคยมีใครสามารถเอาต้นเนี้ยมาปลูกเลี้ยงได้ นะคะ วรากรสมุนไพรเป็นที่แรกที่เราเอาแบบชนิด ที่ปลูกเลี้ยงได้มานะคะ ก็เลยเอามาให้ชมกัน ว่าเนี่ยแหละคือเครือสาวหลงต้นแท้ในตำนานอยู่ในตำราว่านโบราณ นะคะ หรืออีกชื่อที่เรียกกันก็คือเส้นผมนางไม้ เครือสาวหลงเนี่ย ในตำราที่เขาบอกเอาไว้ก็คือไม่มีกิ่งก้านใบนะคะ มีลักษณะที่เป็นเส้นผม ลักษณะที่เหมือนเส้นผมเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่ามีสองสีคือมีสีดำกับสีน้ำตาล แล้วก็การจะทดสอบ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเครือสาวหลง ลมแรง เครือสาวหลงตอนเนี้ยในท้องตลาดน่ะว่ากันว่านะคะ เราไม่ได้ confirm เรื่องของคนอื่นทั้งสิ้น ว่ากันว่ามันมีทั้งต้นจริงต้นปลอม ที่มีขายกันอยู่ในตลาด ทำไงเราจะรู้ว่าเป็นต้นจริง มันก็ต้องเอามาทั้งยวงมันนะคะ เอามาทั้งต้นที่มันเกาะจริงๆเลย ซึ่ง มันยากมากที่จะ ขุดไม้จากในธรรมชาติไม่ให้เขาตายได้ แล้วก็ไม้พวกเนี้ย จะขึ้นเฉพาะในเขตป่าดงดิบ ตำราบอกว่า ต้นต้องเหมือนเส้นผม นะคะ นั่นคือเป็นที่มาของอีกชื่อหนึ่งของเขาที่ชื่อว่าเส้นผมนางไม้ แล้วตำราก็บอกไว้ว่าถ้าเป็นของจริง เวลาพิสูจน์น่ะเขาจะเอาใส่ในน้ำมัน น้ำมันที่ว่านี่เขาไม่ได้ระบุ แต่คนที่เล่นสายจอมขมังเวทก็คงจะรู้ว่าน้ำมันที่หมายถึงอ่ะมันต้องหมายถึงน้ำมันจันทน์ที่เราจะใช้แช่วัตถุมงคลสายเสน่ห์สายมงคลทั้งหลาย นะคะ เขาบอกว่าถ้าเอา เครือสาวหลงต้นจริงน่ะไปแช่ในน้ำมันจันทน์มันจะงอกได้ นะคะ นั่นคือวิธีทดสอบเครือสาวหลง ทีนี้อิทธิฤทธิ์ของเขาคืออะไร เขาถือว่าไม้นี้เป็นไม้กายสิทธิ์ค่ะ คำว่ากายสิทธิ์คือมีเทวดารักษา แล้วก็ ดีเด่นทั้งทางเรื่องเมตตามหานิยม แล้วก็ ใครที่มีไม้นี้ไว้ครอบครองพกไว้ ก็จะทำให้เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม หลงไหลงงงวย นะคะ แล้วก็เป็นเมตตาค้าขาย การใช้งานเนี่ย ตำราระบุเอาไว้ว่าทำได้ ทุกวิธี ทุกวิธีที่ว่าก็คือพกเลยก็ได้ หรือจะผสมกับสีผึ้งก็ได้ ผสมกับน้ำมัน เจิมก็ได้ ทำผสมกับวัตถุมงคลเป็นมวลสารก็ได้ ขอเพียงมีเจ้าสิ่งนี้คือเครือสาวหลงเนี่ย ก็จะทำให้เกิดฤทธิ์กายสิทธิ์ทางเมตตามหานิยม เป็นอัศจรรย์นะคะ ในตำราระบุเอาไว้อีกว่ายิ่งถ้าผสม ครบ5สิ่ง ถือเป็นของดีชั้นพญาเทครัวเลยทีเดียว ของดีทั้ง5นี้ก็คือได้แก่เครือสาวหลง เถาวัลย์หลง ว่านสาวหลง ว่านเสน่ห์จันทอง และว่านดอกทอง ครบ5สิ่งนี้เมื่อไหร่นี่ถือเป็นของดี ชั้นพญาเทครัว จอมขมังเวทหรือบรมครูทั้งหลายครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ทั้งหลาย ใครสนใจว่านตัวนี้นะคะ เอาไปปลูกเพื่อเอาไปผสมเป็นมวลสาร หรือเอาไปไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้เห็นว่าน เครือสาวหลงต้นจริงๆก็ทักเข้ามาได้นะคะ เรามีทั้งหมดแค่7ต้น ส่วนราคาก็ inbox สอบถามกันเข้ามานะคะ วรากรสมุนไพร ก็ขอทำเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับจอมขมังเวทรุ่นเกจิอาจารย์ สายเมตตามหานิยมนะคะ กับสุดยอดว่านกายสิทธิ์ในตำนานเครือสาวหลง ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ